หลากหลายอย่างนะครับ ad Facebook เดี๋ยวนี้มันมาอยู่บนมือถือแล้ว มันไม่ได้อยู่ที่เดสก์ท็อปอย่างเดียวนะครับ มันมาผสมผสานอยู่บนหน้าไทม์ไลน์คุณโดยคุณไม่รู้ด้วยซ้ำมันคือ ad นะครับ อาจจะเป็น sponsor story เป็น page post อะไรที่คุณไม่รู้เลยนี่เป็น ad นะครับบางทีคุณเผลออ่านกดคลิกไลค์ไปเสร็จทันทีนะครับ ในฐานะคอน sumer นะแต่ในฐานะแบรนด์เนี่ยยินดีเลยนะครับ promote post เป็นต้น mobile app อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ Facebook มันมหัศจรรย์มากๆนะ มันไม่ได้อยู่ในพื้นที่โฆษณาอย่างเดียวแล้ว มันเข้ามาในไทม์ไลน์ของเราด้วยนะครับ โอเค กดอีกย้ำอีกทีนึงนะผมชอบย้ำเรื่องนี้มากๆเวลาพูดไปนานาย้ำเรื่องนี้ทีนะครับ People talk about themselves don't go really far นะครับ เราต้องทำให้เขารู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนเขานะครับบนโซเชียลมีเดียต้องทำให้เขารู้สึกว่าแบรนด์นี้เป็นเพื่อนนะครับ แล้วเขาก็จะติดตามเราเขาก็จะสนใจเรานะครับ เวลาคุณทำคอนเทนต์บนโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook หรืออะไรใด ๆ ก็ตามเนี่ยนะครับ 70% ให้พูดเรื่องที่เขาสนใจนะครับ 70% ของ your activity เนี่ยคุณจะเป็นอะไรที่แบบ add value นะครับ หรือว่าสร้างแบรนด์นะครับ 70% เลยนะ ไม่ใช่น้อยๆนะ 20% เนี่ยพยายามเอา share link ของคนอื่นที่เป็น partner กันมา เพราะว่ามันต้องมี share link กันบ้างเพื่อจะ generate traffic สร้างสกอร์มันเป็นเรื่องทางเทคนิคนะครับ คุณอาศัยแค่ 10%ในการขายของ คุณอย่ามากกว่านี้นะครับ นานๆขายของสักทีหนึ่งนะ เน้นเรื่องการสร้างแบรนด์เรื่องการสร้าง community conversion นะครับ เมื่อคุณนี่เป็นเทคนิคเลยนะครับ เมื่อ content drive traffic แล้วนะครับ traffic ก็จะสร้างความสนใจ และคนความสนใจเนี่ยจะมาสร้างเซลล์ที่หลังครับ คุณอย่ารีบนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะฮะ โอเค เดี๋ยวแถมให้อีก2บทเร็วๆเลยนะครับ Instagram สนใจเรื่อง Instagram ไหมถ้าไม่สนใจได้ข้ามสนใจปะ Instagram กำลังมาแรงมากๆ Instagram ทำอะไรได้บ้างทำได้ 5 อย่างครับ อย่างแรกนะครับ ไม่ใช่ทำอะไรได้บ้างหมายว่าคุณควรจะไปทำอะไรกับ Instagram คุณบ้างนะครับ อย่างแรกที่คุณจะต้องทำคือตอนนี้ Instagram มันมีแพลตฟอร์มบนเดสก์ท็อปแล้ว คุณต้องไปทำหน้าตาให้มันน่ารักสวยๆ เหมือน Facebook Page อะปกติคนเราเล่นจากมือถือแล้วลืมว่าจริงๆในเดสก์ท็อปมันมีแล้วเดี๋ยวนี้นะครับ จริงๆคนอาจจะลิงก์จากเดสก์ท็อปเริ่มเยอะแล้วนะครับ อย่าง Starbucks เนี่ยทำหน้าจอสวยมากนะครับ อย่างที่ 2 ที่คุณทำได้คุณจะต้องทำคือสร้าง engagement ด้วย contest นะครับ พยายามสร้างกิจกรรม contest ประกวดภาพถ่ายต่างๆ นานานะครับบน Instagram ง่ายๆเลยนะครับอย่ามัวแต่โพสต์ภาพไร้สาระนะครับ พยายามสร้างคอนเทนต์ให้มี engagement มีกิจกรรมร่วมกัน นะครับ อย่างที่ 3 คือเวลามีคนตามแล้วเนี่ยคุณก็ต้อง แอบให้ promo code เข้าไปหน่อย ให้ discount เข้าไปหน่อยสำหรับลูกค้าที่เห็นจาก Instagram นะ สามารถไปรับสิทธิ์ต่างๆ นานาอะไรเงี้ยนะนี่เป็นเทคนิค เพราะ Instagram มันไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะเหมือน Facebook เราต้องใช้วิธีนี้วิธีบ้านๆเนี้ยนะครับ พูดผ่านช่องที่มันช่องทางที่เรามีอยู่นะครับ แล้วก็ ในใช้อย่างใช้ promo code เนี้ยนะครับ โพสต์รูปสินค้าไป แล้วก็บอกว่าเอารูปสินค้านี้ตอนนี้กำลังเซลล์อยู่ต่างๆ นานา เสื้อตัวนี้กำลังเซลล์อยู่ให้ promo code ไป นะครับ เวลามีลูกค้ามาซื้อของมาใช้บริการคุณก็ถ่ายรูปเขาขึ้น Instagram นะครับอย่างใน Virgin อเมริกา มีลูกค้ามาบินนะก็ถ่ายรูปคู่แล้วโพสต์ขึ้น Instagram นะเป็นแคมเปญร่วมกับ Cosmopolitan นะเป็นเครื่องดื่มนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็เวลาจัดอีเวนต์นะครับก็พยายามอัปเดตว่าตอนนี้มีอีเวนต์นะอยู่ที่บูธไหนบูธลืมไป อยู่ที่บูธอยู่ฉันอยู่ที่งานนี้นะงาน DF 2012 นะเป็นชื่องานนะครับฉันอยู่ที่บูธนี้นะอย่าลืมโพสต์ติดแฮชแท็กเข้าไปด้วย นะครับนั่นคือเทคนิคการทำ Instagram มันไม่ได้มีเทคนิคอะไรเยอะมันเป็นวิธีการเล่าเรื่องและการใช้รูปและการเขียนคอมเมนต์นะครับ Power Hashtag ไปเร็วๆคุณต้องเรียนรู้ไว้นี่มันจะเปลี่ยนโลกนะครับ Hashtag เนี่ยเวลามันลิงก์แคมเปญคุณไปทั้งหมดคุณจำแคมเปญของ Nike ได้ใช่ไหมเวลาทำงานโฆษณาแล้วเนี่ยคุณต้องติด Hashtag เพราะว่ามันจะมาที่ Facebook ด้วยอย่างเงี้ย NBA Final มาที่ Twitter ด้วย NBA Final นี่ทวีตเกี่ยว NBA Final เต็มไปหมดเลยมาที่ Instagram NBA Final เห็นไหมนะครับ ง่ายๆ Twitter ทำงานได้ตัวอักษรตัวอักษรทำงานเสมือนเสียงอะ เวลามันมีคนบอกคุณมันจะเป็นเสียงคุณได้ยินอะการมองเห็นนี่คือการได้ยินเป็นเสียงนะฮะในสมองของเราเนี่ยการอ่านคือการได้ยินเป็นเสียงครับแต่ว่า Instagram ทำงานเป็นภาพ2แพลตฟอร์มนี้น้ำหนักเท่ากันคุณต้องมีทั้งคู่เพราะว่าคนหนึ่งหูหนวกแต่เป็นใบ้แต่ตาบอดคนหนึ่ง ตาไม่บอดแต่หูหนวกอะไรเงี้ยนึกออกว่าคุณต้องให้เขาอยู่ด้วยกันไม่งั้นเขาพายเรือไม่ได้นะฮะแล้วก็ มัน search ได้นะครับตัวแฮชแท็กเนี้ย KBank search โอ้โหมีโพสต์ KBank เพียบเลยมัน search เจอนะครับ วิธีการทำแฮชแท็กนะครับเลือกคำที่เหมาะสมนะครับอย่างเช่นวันนี้แฮชแท็กที่ติด top 20 ของประเทศไทยมีดังต่อไปนี้ไร้สาระหมดเลยนะครับเวลาคุณจะเลือกแฮชแท็กคุณลองไปเลือกแฮชแท็กที่มันเหมาะสมที่มันมีสาระนะครับที่มันเกี่ยวกับแบรนด์คุณนะครับแต่มันต้อง easy to remember ด้วยนะครับสั้นๆจำได้ง่ายๆนะครับสั้นๆจำได้ง่ายๆอย่ายาวนะครับนี่คือเทคนิคนะครับเทคนิคข้อที่3คือต้องใส่ชื่อแบรนด์คุณไปด้วยถ้าเป็นไปได้ นะครับหรือใส่อุตสาหกรรมหรือใส่ชื่องานอะไรพวกนี้ใส่ไปด้วยถ้าเป็นไปได้นะครับข้อที่4คือเวลาเล่นต้องเล่นหลายๆแพลตฟอร์ม เวลาคุณไปโปรโมทที่ไหนต้องใช้แฮชแท็กไม่ใช่ Facebook แบบนึง Twitter แบบนึงคุณไปไม่ถึงฝั่งฝันแล้วนะมันลิงก์กันไม่ได้มันไม่เจอกัน นะครับข้อที่5อันนี้ข้อนี้ชอบตกม้าตายกันเยอะเลย ก่อนคุณจะสร้างแฮชแท็กคุณไป search ดูก่อนมีคนใช้หรือยัง นึกออกป่ะ โอ้โหเขียนซะดิบดีเลยบอกว่ามันมีคนใช้ไปแล้วจะลุงนะฮะ search ดูก่อนมีคนใช้ยังก่อนที่จะใช้นะครับแม้แต่กระทั่งบริษัทใหญ่ๆอย่างแมคโดนัลด์ยังตกม้าตายเลย McD Story เนี่ยนะฮะอันนี้ผมไม่เล่าให้ฟังแล้วกันนะครับจบแล้ว3สไลด์สุดท้ายนะครับ กฎข้อที่1กฎเยอะนะมาเรียนกับผมกฎโคตรเยอะเลย ฟัง มีส่วนร่วม สร้างความน่าเชื่อถือครับ inbound marketing นะครับ ฟังเขาก่อนเขาคุยอะไรกันนะครับ แล้วคุณก็กระโดดลงไปคุยกับเขาเสือกหน่อยนะฮะแล้วก็พยายามสร้างความน่าเชื่อถือนะครับ trust นะครับกฎข้อที่ 2 authentic sincere transparent บนโลกโซเชียลมีเดียเกรียนเยอะครับ ลูกค้าคุณก็เยอะ คนรักคุณก็เยอะ คนเกลียดคุณก็เยอะ คุณต้องจริงใจครับ คุณต้อง real มากๆนะครับ คุณเป็นใครคุณต้องบอกเขาชัดเจน เปิดเผยตัวตนชัดเจน ติดต่อได้ มีเบอร์โทร มีเว็บไซต์ มีที่อยู่นะครับ คุณอย่าเป็นพวกแอบนะฮะ นี่คือกฎข้อที่ 2 ไม่งั้นเนี่ย เวลามีปัญหาคุณไปไม่ถูกเลยนะ คุณงง คุณจะแบบไปไม่ถูกเลยจริงๆนะครับ กฎข้อสุดท้าย สระล้าง แล้วก็สระใหม่ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าการทำ social media marketing เนี่ย คุณต้องฝึกฝนครับ คุณต้องสระมันสระผมอะสระผม lather คือสระ rinse ล้างมันออก แล้วก็ repeat แล้วก็สระใหม่นะครับ จนกว่าผมจะนุ่มนะครับ พูดดูให้เป็นปรัชญาไว้นะครับ แปลว่าอะไรคุณต้องเรียนรู้กับสิ่งที่คุณทำแล้วทำซ้ำทำซ้ำหาเทคนิค เพราะว่าโปรไฟล์คุณเรียนของผมไปคุณไปใช้ไม่ได้ ผมก็อยู่อุตสาหกรรม telco ก็อยู่อุตสาหกรรมยีนก็อยู่ broadcasting ตอนนี้อยู่อุตสาหกรรมการศึกษา ผมยังไม่เคยขายกลูตาไทโอน ผมยังไม่เคยเปิดโรงแรม ผมยังไม่เคยทำสปาบอกว่ามันเป็นเทคนิคของคุณ ผมยังไม่เคยทำงานก่อสร้างนะฮะ คุณต้องไปเรียนรู้หาสูตรของคุณเองนะครับ ขอบคุณมากครับ Facebook ผมเบอร์โทรครับ ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ จะถามไหมให้จะถามไหมดึกแล้วอ่ะเกรงใจเขตแรงใจ
มีทางเว็บไซต์ที่ถามคำถามมาด้วย อาจจะขออาจารย์ตอบแบบไวๆแล้วกันนะครับ
ตอบแบบยำๆเลยแล้วกันนะฮะยำๆไวๆนะ
ไวๆไวๆไวๆนะครับ
ข้อแรกจะแปลงเฟซนะครับสำหรับคนที่ถามทางบ้านนะมองกล้องเลยนะ จะแปลง Facebook Page นะครับให้จากการให้บริการข้อมูลข่าวสารฟรีมาเป็นช่องทางจำหน่ายสินค้ายังไงผมอ่านไปเร็วๆนะครับผู้ประกอบการ OTOP นะฮะส่วนใหญ่เป็นผู้ประกอบการ OTOP ไม่ให้แฟนรู้สึกว่าขายของผมแนะนำอย่างนี้ฮะ แนะนำว่าให้คุณเปิดอีกหนึ่งแท็บเป็นแท็บ e-commerce ใน Facebook เนี่ยมันมีแอปพลิเคชัน คุณไป search นะครับ คุณไป search คำว่า e-commerce application Facebook อะไรเงี้ย แล้วมันมีสามารถซื้อได้ทางออนไลน์นะครับ ใช้บัตร credit card ตัดนะฮะ แล้วคุณสามารถมาเปิดแท็บของคุณได้นะครับถ้ามันยากเดี๋ยวค่อยคุยกัน มันจะซับซ้อนนิดนึง แต่ถ้ามันยากมากนักไม่อยากออนไลน์ แนะนำให้ search คำว่า Bento Web ครับ BENTO Web นะครับ เป็นของพรรคพวกกัน เป็นของเด็กไทย มี solution การทำ e-commerce บน Facebook นี่ผมโฆษณาให้เขาฟรี ผมไม่ได้มีอะไรกับเขาเลยนะ จริงๆนะ แต่ผมเชียร์เด็กไทยครับ แอปพลิเคชันพวกนี้ของฝรั่งมีเยอะนะ แต่ของเด็กไทยดีๆ ผมแนะนำ Bento Web ครับนะครับ ลองเข้าไปดูนะ ผมแนะนำให้ทำ e-commerce บน Facebook อย่าทำแบบโพสต์แบบไม่มีทิศทางนะ ให้ใช้ solution ใช้แอปพลิเคชันพวกนี้จะดีกว่านะครับ ถ้าได้สร้างเครือข่ายเป็นทางการแล้วนะครับอ้อแนะนำไอ้คำถามข้อนี้นะถ้าเกิดจะเปิดพื้นที่เขาขายก็คือให้ไปเปิดแท็บใหม่เป็นแท็บ e-commerce นะครับตอบไปแล้วนะครับถ้าได้สร้างเครือข่ายเป็นทางการแล้วมีชื่อเรียกเฉพาะอยากให้สมาชิกมีส่วนร่วมนะครับเป็นเจ้าของเครือข่ายร่วมกันนะครับ ช่วยกันสร้างกิจกรรมทางการตลาดสนับสนุนสินค้าของสมาชิกคือเสมือนว่า ตัว Facebook เนี่ยจะเป็น community กลางจะให้ช่วยขายสินค้าให้ ลูกบ้านยังไงหรือแฟนยังไงนะครับผมแนะนำครับเมื่อกี้น่าจะเล่าอะไรเทคนิคไปหลายๆอย่างนะผมคงไม่ตอบเป็น detail อีกวิธีนึงคือจัดกิจกรรมร่วมกันจัดอีเวนต์มาเจอกันนะครับแลกเปลี่ยนกันนะครับการที่จะเปิด community เว็บมาและให้คนมาขายของบนให้คนที่เป็น แฟนมาขายของมันจะมั่วมากเลยคุณพยายามอย่าให้เขามาโพสต์บนหน้า wall ขายของคุณนะเพราะมันจะมั่วมากๆแล้ว control ไม่ได้แล้วคุณก็สูญเสียแฟนที่เป็น loyal แฟนแฟนคุณภาพแฟนน้ำดีไปพยายามให้เขาส่งข้อมูลมาผ่านอีเมลก็ได้นะครับแล้วคุณก็ทำหน้าที่เป็น curator curator คือคนหรือเป็น editor ใช้คำว่า editor ดีกว่าคือ มาจัดสรรปันส่วนจำ content calendar ได้ใช่ไหมครับคุณก็มาจัดสรรปันส่วนวางไปเช้านี้ขอแนะนำสินค้าของคุณสมหมายนะคะอะไรเงี้ยนะวางเป็น content calendar อย่างนั้นจะดีกว่าโดยมีเราเป็นคนจัดการให้นะครับ ผมตอบหมดไม่ได้นะ ทำการตลาดบน Facebook มีคนเข้ามาดูมากแต่หาคนซื้อไม่ได้ยอดขายน้อยมากจะทำยังไงดีครับ นะครับอย่างที่บอกนะครับว่า Facebook มันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อทำ e-commerce ครับผมแนะนำนะครับคุณอย่าขายของบน Facebook นะครับถ้าขายได้ถือว่าโชคดีแต่อย่าเน้นขายของให้คุณไปสร้างแพลตฟอร์มขายของที่มันจริงจังนะครับเราใช้ Facebook ในการสร้าง community เพื่อ drive traffic คุณจำ business model รุ่นแรกๆได้ไหมรูปแรกๆนะฮะพยายามให้ based on business model นะอย่าใช้คือพยายามหลายคนจะ หวังขายด้วยทันละขาย New Balance ทาง Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะครับไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยคุณทำไม่ได้คุณต้องไปเปิดเว็บอยู่ดีแนะนำให้คุณไปเปิดเว็บ e-commerce ดีกว่านะครับติดต่อตลาด .com ก็ได้นะครับ โฆษณาให้อีกแล้วนะครับจะจัดสรรงบประมาณการใช้สื่อโซเชียลมีเดียเมื่อเทียบกับการใช้สื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์แบบอื่นอย่างไรดีคะ อยู่ในสไลด์แรกเลยนะครับคุณอย่าคิดว่าโซเชียลมีเดีย เป็นอีกหนึ่งเอเลี่ยนนะฮะไม่ใช่มันเป็นอุปกรณ์หนึ่งในการทำงาน marketing ผมบอกไม่ได้หรอกใช้เท่าไหร่นะครับเป็นคำถามที่คลาสสิกมากนะฮะบริษัทพันล้านผมก็ตอบไม่ได้บริษัท10 ล้านผมก็ตอบไม่ได้นะครับคุณต้องไปดูว่า คุณลงทุนทำกับมันได้เท่าไหร่อะไรที่คือสิ่งที่คุณควรจะทำนั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องใช้มันไปจำเป็นต้องซื้อ ad ก็ต้องทำจำเป็นต้องซื้อของมาแจกก็ต้องทำนะครับจริงๆ Facebook มันไม่ได้เสียตังค์มากมายอะไรมากนะมันอาจจะต้องเสียตังค์จ้างเด็กมาเดือนละ 20,000 มันก็ต้องทำนะครับถ้าคุณไม่อยากมาดูแลเอง นะครับอะไรคือความท้าทายเคสที่ประสบความสำเร็จเคสที่เคยทำแล้วล้มเหลวใช้โซเชียลมีเดียมีเยอะครับคุยกัน3 วันไม่จบครับต้องเลี้ยงข้าวผมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง นะฮะ คำถามจากทางบ้านธุรกิจท่องเที่ยวควรเน้นโซเชียลมีเดียอะไรมากที่สุด ธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยสุดยอดของการต้องใช้โซเชียลมีเดียเลยครับผมขอบอกนะครับ Facebook ต้องมีนะ Twitter อ่านแล้วเคสเมื่อกี้จำได้ป่ะเคสที่ลาสเวกัสเห็นไหมนะครับแล้วคุณต้องมีออนไลน์แล้วคุณต้องมี Google Search Search ต้องเจอมันเป็นเรื่องของการโอ้ยต้องคุย SEM Search Engine Marketing อีกเยอะเลยนะครับการทำ Search War อะไรพวกนี้นะครับโซเชียลมีเดียกับ SEO คุณใช้เวลากับอะไรมากกว่ากันครับ เป็นคำที่ดีมากครับผมขอบอกเลยคำถามนี้ผมตอบอย่างนี้ครับ SEO เนี่ยใครรู้จัก SEO บ้างฮะ SEO คือการทำ Search Optimize นะครับคือทำให้เว็บไซต์เราถูกเจอบน Google นะครับ คำถามผมงี้ฮะถ้าคนไม่ Search เนี่ยมันจะเจอเราไหม ไม่เจอ Search SEO เนี่ยเราเรียกว่า Passive Marketing คือมันต้องมีความต้องการก่อนถึง Search เลยเจอเรา Social Media เป็น Active Marketing ครับ วันนี้ผมยังไม่ได้อยากไปเที่ยวภูเก็ตด้วยซ้ำนะครับแต่มันมีโพสต์เกี่ยวภูเก็ตมีรูปทะเลน้ำสวยๆขึ้นมา เฮ้ย ไปเที่ยวภูเก็ตกันไหม เข้าใจยังมันเป็น Active Marketing คำถามคืออะไรคุณจะสำคัญกว่าคุณทำทั้งคู่ครับเพราะว่าหลายๆครั้งความต้องการมันไม่ได้เกิดมาก่อนนะ คุณบางครั้งคุณเคยเดินไปซาร่าแล้วไม่ได้อยากซื้อเสื้อตัวนี้มันซื้อมายังไงก็ไม่รู้เคยงงไหม เคยไปงานสัปดาห์หนังสือแล้วซื้อมา เชี่ยปีแล้วกูซื้อมายังไม่ได้อ่านเลยอ่ะเคยป่ะ นั่นคือโซเชียลมีเดียครับมันเป็น Active Marketing นะ น่าจะเข้าใจนะครับ จากเนื้อหาในช่วงแรกแจ้งว่ามี3ธุรกิจคือธุรกิจอะไรบ้างคะจดได้แค่ธุรกิจโรงแรม เอ๊ะเดี๋ยวแชร์สไลด์ได้ไหมปกติแชร์ ตอบไม่ได้เหมือนกันครับขอโทษทีครับผมไม่ถามคำถามนี้ครับ คำถามข้อสุดท้ายจากทางบ้านนะครับอยากถามว่าโซเชียลมีเดียกับลูกค้าประเภท B2B ทำอย่างไรครับทำได้ครับผมเพิ่งเป็นที่ปรึกษาให้บริษัท B2B ทำได้แน่นอนครับ จัดซื้อที่เป็นลูกค้าคุณนะครับ engineer ที่เป็นคุณซื้อสินค้าที่เป็น user ซื้อสินค้าคุณเขาเล่นโซเชียลมีเดียป่ะ เขาเล่นใช่ป่ะ ถ้าเขาเล่นคุณก็คุยกับเขาได้ ถ้าเขาเล่นโซเชียลมีเดียคุณก็ใช้ Facebook นี่แหละคุยกับจัดซื้อลูกค้าคุณ คุยกับ user ที่ซื้อสินค้าคุณ B2B ถูกต้อง B2B ส่วนใหญ่มันจะมีจัดซื้อแล้วก็มี user ถูกไหมโดยโครงสร้างรวมๆนะฮะบางครั้งจัดซื้อมีอำนาจตัดสินใจหรือผู้จัดการแผนกบางครั้ง user มีอำนาจตัดสินใจ แต่จะว่าใครก็ตามเนี่ย เถียงผมไหมว่าเขาไม่เล่น Facebook ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณใช้โอกาสนี้ในการไปสร้างความได้เปรียบแต่ว่าเทคนิคอันนึงของการทำ B2B คือคุณต้องสร้างความเป็นเทพของคุณในสายวิชานั้นๆนะครับ